รถไฟขบวนที่ 135 นะครับ กรุงเทพอุบลราชธานีกำลังเทียบชานชาลา สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่1นะครับเป็นขบวนรถเร็วคนที่135เตรียมกำหนดเวลา 17:03 น.ที่ล่าช้ามารับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีอุบลราชธานีแต่ผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นตลอดด้วยครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับที่เราขบวนรถเร็วคนที่135ครับกรุณาลงฝั่งหน้าสถานีนะครับเพื่อเดินผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและอุปกรณ์หน้าห้องจะไปโตได้ครับ
ชมดอกไม้ไปด้วยนะครับ ระหว่าง รอรถไฟออกจากสถานีศรีสะเกษนะครับ เพื่อจะไปอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับใครเดินทางมาจากกรุงเทพก็จะได้ นั่งขบวนนี้นะครับ พอเราอยู่ช่วงระหว่างคันที่ 10 นะครับ
ขณะนี้สถานีสัญญาณเปิดรถเร็วคนที่135ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่1ออกจากสถานีศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ศรีสะเกษมาแล้วครับจุดรับส่งผู้โดยสารสถานีกันทรารมย์ห้วยขยุงและสถานีอุบลราชธานีซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถครับ
จอดประมาณ 1 นาทีนะครับ ก็ได้เคลื่อนตัวออกจากสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ สิงหาคม 2565 นะครับที่มาบันทึกคลิปอยู่นี้นะครับ เห็นบรรยากาศการเดินทางใครได้ผ่านมาก็จะได้เห็นบรรยากาศของการเดินทางที่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ ซึ่งผมมีโอกาสได้ผ่านมาแล้วก็รถไฟก็มาพอดีก็จะมาบันทึกคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ข้างหน้าของเราก็คือเป็นตลาดโต้รุ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แวะซื้อของกินได้หลังจากลงจากรถไฟนะครับ ศรีสะเกษ กันเองไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ